สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ย่านะคะเตรียมนะคะจะพาสองแสบไปอาบน้ำนะคะ ลุงพันธุ์ก็มาจอดรถรอเรียบร้อยนะคะ <laughs> ออกมาแล้ว ได้ออกมาข้างนอกกันดูทางเลนเพื่อนนะดีใจนะคะ ได้มาออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ ไปทางใดแล้วอย่า อย่าเอาออกมาแล้วนะคะ <laughs> โอ้ สิพาเด็กๆไปอาบน้ำบาดนี้ ขึ้นทางใดขึ้นกระบะบ่ เออ ได้แล้วบ่ เอ้ยลีลาขนาดส่วนอันนั้นก็ห้องหากันบาดนี้ ไปอาบน้ำ บ่ <laughs> เอามันขึ้นรถนี่ เอาขึ้นทางใดทางหน้าหรือทางหลัง ขึ้นทางหลังและมัดเชือกไว้ สองแสบจะไปอาบน้ำ โอ้ยคน คน ดูทางเฮาเพิ่นได้ออกมาข้างนอกคนอ่ะ อ้าวเตรียมขึ้นรถนะ อืมคน <laughs> ตัวผู้น้ำละตัวใหญ่ ฮะ เฮ้ผู้เฝ้าอยากไปนั่น เอ้ยเพิ่นอยากไปหยังล่ะ ฮะ เอ้ยบอกให้ มาดูบรรยากาศในสวนหย่อมนะคะ โอ้ดอกดาวเรือง ยังเหลืองอยู่นะคะ อืมเราใส่ถุงไว้เนาะถ้า ลงดินมันก็จะอยู่นานนะคะ ดอกดาวเรืองนะ อืมแต่ว่ามันก็ขุดปลูกบ่หวาดบ่ไหวนะคะ โอ้ดอกคอสมอสพี่น้องโอ้ดอกใหญ่มาก ปาดปุ่นนะ ดอกใหญ่มากนะ เอฟ ซี นะคะนี่มันสมบูรณ์นะคะ นะ พอน้ำพอปุ๋ยนะมันก็ดอกใหญ่ วันนี้เราก็จะอยู่ที่นานะคะ เอฟ ซี นะช่วงเย็นก็ตอนเย็นให้ลุงเสือมารับนะคะนะตอนเช้าก็มาแต่เช้านะ ใส่บาตรพระเสร็จก็มารับนักเรียนนะคะนะภาษาก็จะได้ใส่ในบ้าน ก็จะมาซื้อกับข้าวนะพรุ่งนี้เช้าเนาะจะไม่ได้ทำกับข้าวนะเพราะว่าต้องมาแต่เช้านะคะป้าดดอกกุหลาบสีนี่พี่น้อง สวยสดงดงามนะคะ สวยมากเลยอุ้ยสีแดงสดปุระอืมต้นเบลเลอร์บล่าเลย ต้นใหญ่มากนะ เอฟ ซี มันสูงขึ้นตามต้นไม้ใหญ่นะคะ โอ้ยพุ่นนะต้นกุหลาบต้นนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ดอกเต็มเลย ดอกสีแดงอย่างสวยเลยนะคะ นี่ของภาษาก็ที่บ้านก็ต้นไม้โอ้ยกุหลาบสีแดงพี่น้องกลีบสวยมากนะคะนะเห็นดอกไม้งามสะอ่อนนะคะ อืมหอมด้วย อืมหอมหอมหอมนี่อีกต้นหนึ่งอู้สีแดงเหมือนกันเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแดงสดนะคะคุณน่ะ แดงสดแดงสดนะคะ อืมหอม หอมหอมหอม นี่ สวยมากนะคะ โอ้แล้วก็จะมีสีนี้ปาดดอกบักใหญ่พี่น้องปาดพันนี่ดอกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพู ตัวนี้หอมอยู่บ่โอ้ผึ้งนะคะ อืม สีนี้ก็หอมนะคะ แต่ละสีหอมไม่เหมือนกันอู้อันนี้ดอกบักใหญ่เลย สีเหลืองนะคะ อืมหอมหอมอู้กุหลาบหอมมากใน เอฟ ซี แต่ละสีก็กลิ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ โอ้ สีขาวพี่น้อง สองดอกบักใหญ่เลย นี่นะคะ อืมพูนอันนั้นก็สีส้มโอ้พา เอฟ ซี มาชมดอกกุหลาบนะคะ สีชมพูนะคะ อันนี้ก็สีแดงนะคะ สีแดงมีหลายต้นเลยนะคะ รถผู้ใดเนาะ เสียงรถผู้ใดล่ะ นี่สีชมพูโอ้สีแดงสลับสี ส้มนะคะ เอฟ ซี ปาดงามค่ะพี่น้องพุ่นนะโอ้ยสีนี้พุ่นนะกลีบสวยมากนะคะอ้อหอมหอม แต่ละสีกลิ่นนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นะ นี่ดอกตูมนี่สวยมากนะคะ โอ้กุหลาบแดงพุ่นนะโอ้ โอ้ย สอนดอกกุหลาบเด้อพี่น้อง พามาชมสวนนะคะ ชมดอกไม้สวยๆนะคะ นะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ลมหนาวนะคะ เนาะอยู่ที่วังปู่ลมแรงนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าที่มันโล่งนะคะ ลมแรงนะคะ เมื่อเช้าดูเหมือนจะไม่ค่อยหนาวนะคะ พอสายๆมานะมัน มีอ่า มีลมนะคะ เอฟ ซี มีลมมันก็จะ เย็นนะคะ มันก็จะมี อากาศเย็นนะคะ เสียงรถผู้ใดเนาะ อ๋อข้าเจ้าจอดซื้อของบ่จอดซื้อกล้วยทอดบ่ได้ยินเสียงรถนะคะ นะลุงเสือก็กลับไปบ้านแล้วนะคะ มาแวะส่งภาษาแล้วก็เลยกลับบ้านนะคะ ตอนเย็นก็จะได้มารับภาษานะคะ ก็จะกลับไปนอนบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าจะต้องนึ่งข้าวมาใส่บาตรด้วยนะคะ ก็วันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วนะคะ เที่ยวมาใส่บาตรนะคะ <coughs> ทางนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้านะคะ เอฟ ซี โอ้ สลับกันนะคะ หลายสีมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ วันนี้ ร้านค้ากล้วยทอดเพิ่นบ่ได้ทอดกล้วยบ่ น่าจะไม่ได้ทอดเนาะทอดอยู่เนาะเดี๋ยวเพิ่นอยู่อยู่โอ้ทอดอยู่นะคะ เดี๋ยวสายๆเราค่อยมาซื้อกล้วยทอดกินกันนะคะอ๋อ <laughs> ย่าก็จะพา น้องหมาไปอาบน้ำนะคะโอ้ดอกเฟื่องฟ้าก็งามเด้อพี่น้องมันหลายสีสลับกันนะคะ สวยมากนะคะ ก็พา เอฟ ซี นะคะ ชมบรรยากาศนะคะที่วังปู่นะคะนะวันนี้ก็จะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าลุงป้าไม่อยู่นะคะ เดินทางไปแจกผ้าห่มเนาะที่จังหวัดตากนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ปะดาหดน้ำต้นไม้บ่ ป้าดาก็รดน้ำต้นไม้นะคะ สวนนะคะ สะออนแต่ดอกกุหลาบโอ้ยดอกงามค่ะ
ก็มานะคะ
<laughs> ค่อย
ดอกกุหลาบบานเนาะ
อืม
บานโอ้
หอมป้าดา
ยหอมอีหลีล่ะงาม
แต่ละสีน่ะหอมกินบ่คือกันเด้
งามแต่ละสีแต่ละ
โอ้ค่อยสะออนดอกมันงามมะลิ
ดอกนี่สีสันนี่โอ
พูนน่ะดอกบักใหญ่บักให้ญ่โอ้ยมันต้นใหญ่
ยบานสะพรั่งเลย
สีนี่ก็แดงคักเนาะ ฮะ ไปใส่
ไปทางนู้น
เอามาขึ้นรถบ่ อืมยาอาชีเรายังอันนั้นอยู่ท่านได้แล้ว มาแล้วบ่ อืมเอาขึ้นรถแล้วมั้ง ก็จะเอาน้องหมาไปอาบน้ำแล้วนะคะย่าอาชิเสร็จแล้ว โอ้เก่งจังเลย
มันอยากไป มันรู้เลยว่าพาไปอาบน้ำพาไปเสริมสวย
โอ้ <laughs> ดีใจจะได้ขึ้นรถ
เอ อ ดีใจไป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 
ปะดาจูงไปตัวนี้ จะได้ปิดกระบะ
เดี๋ยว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 แม่แก้ก่อนเดี๋ยวแม่แก้ก่อน
<laughs>
ก่อนเดี๋ยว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 
คุณน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
พี่บอกขึ้นรถแล้วนะ
มาลูก
ไป อาบน้ำกัน <laughs> มันละจักควมแต่ตี <laughs> ลุงพันยาน อ่ะปิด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 กระบะ เอากระบะขึ้นไหมมิว อืม ไปอาบน้ำทำความสะอาดกัน
โอ้ยไปเสริมสวยแล้วดีใจเลยนี่ได้ไปเสริมสวย
ไว้ ดีใจจะได้ไปเที่ยวนอกบ้านเว้ย
ชอบเล่นน้ำมันชอบว่ายน้ำเลยอันนี้นะ
บอ
เออต้องมีสระน้ำให้มันมันชอบว่ายน้ำ
โอ้ มันมักเล่นติ
ขี่หอด
อืม
หอด ชอบอยู่ในเย็นๆแล้วก็ชอบว่ายน้ำ
เอ้ยเบิ่งน้ำลายเพิ่นนั่น
โอ้ดีใจ
<laughs> ดีใจจะได้อาบน้ำ
ที่จะได้ไปเสริมสวย
ไปแล้วนะ
ใจที่จะได้ไปเสริมสวยเสริมหล่อ
อืม
เสริมหล่อ
เสริมสวยเสริมหล่อ
ให้เขาดูขนว่ามันขนมันยาวไหมอะไรไหมก็ให้เขาตัดเล็บตัดขนให้
เออ
เราเอาไปแล้วก็เอาน้ำไปให้มันกินไปด้วย ไปด้วย
อืม
ไปถึงนู่นค่อยซื้อขนมให้มัน วันนี้เรามีพี่เลี้ยงนะคะ
<laughs>
พี่หมิวไปด้วย
อ่า เลี้ยงนะเลี้ยงนะเอาไว้อยู่บ่
ไปกับน้องหมิว น้องหมิวนะคะพี่เลี้ยง
ฮะ พี่เลี้ยงนะเอาไว้อยู่บ่ มันมักหยอก ถ้าหยอกนะได้การ
น้ำเอาอีกได้หมิวเอ้ยมันมีข้อได้ไว้อยู่รถ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นนะพาไปอาบน้ำนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ มินเอ๊ะปัญญานเนี่ยเนาะ ปัญญานมาเด่นเนาะ <laughs> มินน้อยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ